สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
วันนี้ทีมงานมาติดตั้งงานอ่า submerse นะครับผมอยู่ที่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ปากช่องเขาใหญ่นะครับผม อ่าอยู่ระหว่างวังกะทะกับตัว
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
อ่าเขตแถวๆวังกะทะนะครับผมตอนนี้เขาใหญ่ครับผม วันนี้ทีมงานมาถึงหน้างานนะครับผมตอนนี้ก็เลยจะเอา submerse ตัวเก่าอะครับออกของลูกค้า submerse ตัวนี้จะ submerse ตัวเก่าเป็นสามแรง สามแรงสามเฟสนะครับผมจะดึงขึ้นก็จะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผมโซลาร์เซลล์อยู่บนรถนู้นนะครับผมนะครับชุดนี้ใช้สามแรงเราใช้สามแรงเก้าแผงเหมือนกันนะครับผมชุดนี้ นี่คือตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มของเราใช้ของ แอล วี Top Sun นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้อ่าค่อนข้างลึกนะครับ หนักมากต้องใช้รอกนะครับ เราต้องใช้รอกดึงขึ้นนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้นมาแล้วประมาณอ่าสิบห้าท่อนแล้วนะครับสิบห้าท่อนก็หกสิบเมตรแล้วนะครับ อันนี้หกสิบเมตรนะครับบ่อนี้เจาะลึกที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเมตร ก็เดี๋ยวเราจะดึง submerse ขึ้นมาก่อนแล้วก็จะเช็คระดับความลึกครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะคำนวณนะครับ เพื่อที่จะใช้ หาความสัมพันธ์ของ submerse นะครับ ที่เราจะหย่อนเข้าไป นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ข้อเสียคือปั๊มที่ ช่างที่เขาหย่อน submerse นะครับเขาไม่ได้ใช้เกลียวนะครับ ข้อเสียคือใช้ข้อต่อปุ๊บเนี่ยพอเวลาเราดึงขึ้นมา maintenance หรือเวลาดึงซ่อมปุ๊บเนี่ยมันจะเสียทันทีครับผม อันนี้คืออาจจะเป็นช่างที่มีประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะครับไม่อาจจะไม่เคยติดตั้งปั๊มอะไรพวกนี้ครับก็มันทำให้เกิดการสูญเสียครับปกติเขาจะใช้ท่อนะครับ เป็นเกลียวตัวผู้เกลียวตัวเมียขันนะครับ ล็อกนะครับ นี่ก็จะทำให้อ่าเสียครับมันเราก็ต้องมาทำใส่ข้อต่อใส่ข้อ ต่อตรงเกลียวกันใหม่ครับผมก็ทำให้การทำงานยากลำบาก แล้วก็ น้ำก็จะส่วนมากก็จะคาในท่อครับเนื่องจากว่า อันนี้นะครับ ขึ้นค่อนข้างยากหนักมากครับผมน้ำลึก นะครับ อันนี้ก็เราก็มาทำให้ลูกค้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับผมเซตนี้จะเป็น dc เป็นโซลาร์เซลล์ล้วนสามแรงครับ
แล้วแต่อาจารย์จะบุญนะ
เนาะ งานสวยๆเลยครับผมตัวนี้ครับ วันนี้ก็เรามาเพิ่งมาถึงหน้างาน แต่ว่าก็จะดึง submerse ขึ้นมาก่อนครับผมเนาะครับ เตรียมท่อไว้แล้ว ของลูกค้า นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมโคราชโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ พร้อมบริการทุกท่านนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง ครับผม นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ไปดู submerse นิดนึงนะครับ submerse ที่เราจะหย่อนลงเป็นปากสองนิ้วครับ แต่เราจะทดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ นี่เราใช้ของ แอล วี Top Sun นะครับ สวยๆครับผม สามแรงเลยนะครับผม สองพันสองร้อยวัตต์นะครับ น้ำอยู่ที่ สิบสาม คิวนะครับ ตัวนี้น้ำจะอยู่ที่ สิบสาม คิว เรท สิบสาม คิวครับผม
ให้เชือกมันไว้ตรงๆแล้ว
ก็จะลง เป็นทิวเขาเลยนะครับผมเนี่ยอ้อมๆเขาอันนี้จะสูบลงสระนี่ครับเป็นเติมน้ำลงสระไว้ตลอดเวลาครับให้น้ำ ในคลองได้เต็มไว้ตลอดนะครับ แล้วก็จะมีตัวกังหันด้วยครับ นะครับ ไว้เติมครับผม ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ของเรา นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองครับผมขอบคุณครับ